สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่เช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็มาอยู่กันใน EP ที่ 44 นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปจะปลอมตัวไก่ครับผมไปปักธงจีบสาวในย่านคนชิลนั่นเองนะครับทุกคนและก็คลิปนี้นะครับพิเศษนะครับทุกคนพิเศษสุดๆเลยเพราะว่าพี่ท็อปไม่ได้เอาท่าสายเติมไปเลยเอาแค่ท่าสายฟรีไปล้วนๆนั่นเองนะครับทุกคนนี่บอกเลยเฟี้ยวเฟี้ยวนะฮะเนียนแน่นอนคลิปนี้โดนสาวแบบสวดยับแน่นอนนะครับทุกคน <laughs> ยอกยอกยอกสายฟรีนี่แหละสาวชอบครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูในส่วนของด้านเซตการแต่งตัวดีกว่าเผื่อน้องๆอยากแต่งตามครับทุกคนก็จะมีเป็นหมวกเบสบอลชายครับแล้วก็จะเป็นลายเพนหน้าตัวตลกครับผมแล้วก็จะเป็นเสื้อเบสบอลชายนะฮะแล้วก็จะเป็นกางเกงช่างประปาสีฟ้านะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นรองเท้าสีขาวนั่นเองชุดนี้คือ GM แจกล้วนๆนั่นเองและก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะผมหลีเฮียครับผมพอดีเป็นคนจีนไงมีแซ่จีนอยู่ก็เลยแบบว่าตั้งเป็นหลีเฮียนะมันเป็นชื่อจีนเว้ยทุกคนไม่ต้องไปพงไปผวนกันหรอกนะฮะคือการผวนคำบางอย่างมันก็ไม่ดีไงคือผู้ตั้งชื่อแบบผมเนี่ยคือแบบบางทีก็ไม่ได้ตั้งมาให้ผวนไง จริงเว้ยจริงจริง <laughs> โอเคแล้วก็ท่าทางในคลิปนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับท่าสายฟรีหมดเลยนะครับทุกคนไม่มีท่าไหนที่แบบเติมมาเลยนะครับผมนี่ ท่านี้เติมเติมเติมอ่ะขออภัยแล้วกันอันนี้กันไว้เผื่อโดนด่านะฮะทุกคนโอเคแล้วก็เป็นนี่นะครับผมสายฟรีหมด ศูนย์เพชรนะฮะยกเว้นท่าปักธง2ท่านั่นเองนะครับทุกคนคือผมเอาแค่ท่าปักธงไปเพียวๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่ท็อปจะจีบสาวสำเร็จหรือไม่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับผมไปจีบสาวในย่านคนชิวกัน let's go ปิ้ว โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วครับทุกคนห้องนี้ผมมีเรื่องสนุกสนุกจะมาทำเว้ยทุกคน บอกเลยบันเทิงแน่นอนคือเดี๋ยวผมจะแกล้งปักธงไม่ให้ติดพื้นเว้ยทุกคนอ่ะเป็นไง เป็นไงปักธงไม่ให้ติดพื้นนี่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 ไอ้นี่ ปักไม่ให้ติดพื้นไปหนึ่งดอกเฮ้ยฝั่งนี้ทำอะไรไอ้ฝั่งนี้มันมีพ่อหนุ่มแอคอยู่แอคอยู่คนหนึ่ง นี่ <laughs> ปักไม่ให้ติดพื้นปักไม่ให้ติดพื้น นี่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  นี่ <laughs> ปักธงไม่ให้ติดพื้นไว้ นี่เอาดิโคตรเนียนโคตรเนียน <laughs> โคตรเนียน โคตรเนียนไอ้แล้วก็กดท่าสายฟรีต่อดี เอาดิอย่างเนียนอะอย่างเนียนอะเอออย่างเนียนอะอย่างเนียนอะนี่ตบมือหน่อยตบมือหน่อยผมบอกเลยมันต้องมีคนคิดเว้ยตอนเนี้ยว่าผมไม่ skip ก็โปรเออมันต้องมีคนคิดเว้ยห้องเนี้ย จริงต้องมีคนคิดแน่นอนว่าแบบเอ้ยผมมันโอ้โหอะไรของมันเนี่ยปักธงก็ไม่ติดพื้นอะไรเงี้ย ปักแล้วหาย <laughs> ปักแล้วหาย <laughs> มันมีคนไอ้นี่พิมพ์มันบอกว่าปักแล้วหาย <laughs> มันชื่ออะไรอ่ะ เขายิงอ้วน <laughs> ปักแล้วหาย โยโย
Nope.
นี่โย กูของจริงไงกูของจริงเว้ย กูของจริง <laughs> ปักแล้วหายนี่ปักแล้วหายไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ลองไม่ใช่อีกลองไม่ใช่อีกอ่ะมึงจะเอาธงไหนอ่ะมึงจะเอาธงไหนอ่ะโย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 นี่โย <laughs> อย่างชอบอ่ะปักแล้วหายปักแล้วหาย เออมันใช้ได้ผลเว้ยทุกคนจริงบอกเลยใช้ได้ผล นี่แอคหน่อยแอคฮะแอคฮะแอคแอคบอกเลยแอค ปักแล้วหายปักแล้วหายนี่ของแท้ไหมล่ะ เออของแท้ไงปักแล้วหายกูบอกเลยเขินอะดอกเมื่อกี้มีเขินอะ เฮ้ยเหนื่อยวะห้องนี้แม่งขำขำจนเหนื่อยเลย เฮ้ยท้อแท้ท้อแท้นี่แดบหน่อยแดบหน่อยเออแดบหน่อยเราไม่ต้องมีหรอกท่าสายเติมมีแค่ท่าปักธงพอครับทุกคน นี่แอคท่าปักธงเออแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างดิแปลงร่าง นานๆทีแปลงร่างเว้ยเอ้ยนี่วิ่ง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  เอของแท้เนี่ยของแท้เนี่ยของแท้อยู่แล้วไม่ได้เติมแต่มีเฉย งงไปดิ งงไปดิ อะอะไรนะมันมีคนพิมพ์ว่าอะไรวะเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน ของตัวเองหรือเปล่า อะไรเนี่ย ไม่ได้เติมแต่มีเฉยอะไรไม่รู้อะ โอ้โหจะรั่ววะทุกคนเฮ้ยผมจะรั่ววะนี่ปัก นี่ งงดิไม่ได้เติมแต่มีเฉยอะแอคแอคฮะแอค
Nope.
นี่ แอคบอกเลยกลัวของแท้เนี่ยผมไม่โคตรเนียนว่ะทุกคนเอ้ยเอ้ยหวัดดีน้องสาวหวัดดีครับเอ้ยเอาผมทำผัวไว้ถามดิเอาผมทำผัวไหม <laughs> เขาจะด่ากูไหมวะ เขาจะด่ากูไหมวะ เศร้าว่ะไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ก็มาแกล้งแบบเป็นโปรแบบเนียนๆนะเออห้องนี้แบบแกล้งเนียนๆแกล้งเนียนๆนะครับทุกคนไป let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วครับผมห้องนี้คนน้อยนะครับทุกคนสาวๆก็มีแต่แจ่มๆเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยตรงนี้สาวแจ่มสาวแจ่มอ้าววิ่งไปซะแล้วคนนู้นเฮ้ยสวัสดีครับแม่สาวหัวแดงเฮ้ยตึงนะเนี่ยดูชื่อหน่อยดิ น้องบิวตี้ครับผม56 add มาโอ้ สวัสดีครับเอ้ยชอบเลยจังหวะนี้แต่คลิปนี้ผมไม่ได้เอาท่าแบบสายเติมมาไม่รู้ว่าสาวเขาชอบหรือเปล่านะให้หัวใจสาวไปหนึ่งทีแล้วกัน แล้วทำไมเขาต้องขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงด้วยวะทุกคนเฮ้ย สาว ให้ดอกไม้ดิหนึ่งทีเฮ้ยพิมพ์ไปดิ จีบได้ไหม จัดไปไอ้จัดไปหนึ่งทีโคตรโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะสาวบอกโคตรกากเฮ้ยอะไรอ่ะอ่ะเดี๋ยวใจเย็นน้องขออนุญาตแอคโชว์สาวหนึ่งทีนี่แหวะโอ้โห
Nope.
เฮ้ย เฮ้ยเราถามอีกทีดิจีบได้เปล่าอ่ะ อะไรอ่ะจู่ๆมาบอกผมโคตรกากอะไรอ่ะ อ่ะตบมือให้สาวหน่อยแล้วกันเหม็นอะไรปะเหม็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเหม็นอะไรครับผมเหม็นอะไรเหม็นอะไรครับ เหม็นอะไรก่อนน้องนี่โยโยเอาดิกูถ้าสายฟรีก็แอคสาวได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย เหม็นสายฟรี เฮ้ยอะไรเอ้าไอ้นี่ก็อีกตัวเหรอเอ้าไม่ใช่มาปกป้องกูเหรอ ไอ้นี่มันอาหวังนะครับนี่เอ้ยปาดคอสาวดิปาดคอดิโอ้ยกากกากสาวบอกกากว่าสั้นโอ้โหพิมพ์ไปดิ มึงเก่งตายอ่ะ เอาดิมึงเก่งตายอ่ะอีนี่ปากมึงเนาะโอ้โหเหม็นเหม็นเหม็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรก่อนเนี่ยขออนุญาตแอคขออนุญาตแอคเฮ้ยดูมันปาดคอผมด้วยเอาดิอ่ะกูก็มีปาดคอเนี่ยเอามาดิเอามาดิมาดิ สายฟรีอะไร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 มันก่อนเฮ้ยมันดูถูกสายฟรีว่ะทุกคนไอเนี่ย โหดูมันปาดคออ่ะกูปาดกลับอ่ะปาดมาปาดกลับไม่โกงจังหวะนี้โอ้โหมึงกาก โดนสาวด่าว่ากากอ่ะทุกคนคิดเอานะคลิปนี้หุยเละอยู่นะกูนี่เฮ้ยอะไรก่อนอีนี่มันอะไรนี่ปาดคอเอาวิ่งไปไหนก่อนวิ่งไปไหนอะไรอะไรจะหนีไปไหนครับน้องอะมาดิเอากูปาดเอาปาดปาดเอาดิปาดคอเหรอ มีอะไรเข้าฮะ อะไร หลอนอะไรมึง อีดกนะฮะจัดไปเฟี้ยวๆมันหลอนอะไรของมันวะมาเรียกผมว่าข้าว ผมชื่อข้าวเหรอวะเดี๋ยวผมชื่อข้าวให้มันก็ได้นะครับทุกคนคลิปนี้ มีสมองปะ มึง มาด่ากูก่อนนี่จัดไปขออนุญาตสวนขออนุญาตสวนมาด่าผมก่อนพอผมสวนกลับมึงรับไม่ได้มึงเป็นไรน่ะฮะอีนี่ปากมึงนอขออนุญาตขำขำขำเอ๊ะพิมพ์ไปดิ มึงโคตรกระจอกนี่จัดไปเฟี้ยวๆครับทุกคนมึงโคตรกระจอกนะฮะอ่ะขออนุญาตโยะใส่มันโยะใส่หน้ามันหนึ่งทีมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธง โอ้โหมันสวนมาว่าผมกระจอกครับทุกคนเอ้ยพิมพ์ไปดิ มึงโคตรจนเลยว่ะนี่ขออนุญาตขิงขออนุญาตขิงมึงโคตรจนเลยว่ะมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้ามาเลยดีกว่าครับผมมาครับ1 2 3
And throw that ass up, blunt so big I can roll your ass.
เอ้ยจัดไปเบิ่มเบิ่มนี่ถามไปดิ มีแบบกูเปล่า อีไฟนี่จัดไปเฟี้ยวๆอ้าวผมลืมคำว่าอีนะครับทุกคนเอาพิมพ์ไม่ได้เฉยอะไรวะเนี่ยร้อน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 นี่เอาดิมีแบบกูเปล่าอีไฟ ฮะมีเปล่า ฉันต้องกรีดเอากรีดดิกรีดดิเอากรีดดิกรีดดิครับกรีดมากรีดดิครับ กรีดสินี่กรีดสิกรีดสิ อ่ะจัดไปเฟี้ยวๆเอาดิอ่ะมีปะล่ะมีไหมน้องฮะมีไหมน้องมาด่าแบบสายฟงสายฟรีนี่ตัวเองมีไหมน้อง กรีด กรีด กรีดหน้ามึงอะไรของมันวะ มันหลอนนะทุกคนผมเจอแต่สาวหลอนๆเว้ยพิมพ์ด่ามันดิ ไว้ไม่มี อีดกนะฮะ จัดไปเฟี้ยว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 เอ้ยปักไปอีกครับทุกคนนี่ เฟี้ยวเฟี้ยวเลย ไอ้โง่โหด่าผมไอ้โง่ มึงอ่ะโง่ อีไฟนี่จัดไปเฟี้ยวๆมึงอะโง่อีไฟหน้าโอ้โหด่าผมหน้าอุบัติเดี๋ยวนะ ขออีกดอกครับทุกคน พิมพ์ไปดิ จนจัด ด่าคนอื่นเฉยนี่เอาดิจนแต่ไปด่าคนอื่นอันนี้ก็ไม่เอานะจ๊ะผมไม่ได้อยากดูถูกใครหรอกเว้ยทุกคนเอาจริงนะแต่มันมาด่าผมก่อนไงแม่งมาเหยียดผมก่อนอะกูมาจีบมึงอะมึงแม่งโดนด่าเฉยแค่แบบมาจีบมาบอกผมกากเลิกขอตังค์พ่อแม่ยังอุ้ย ไม่มีก็หุบปาก บอกผมเลิกขอตังค์พ่อแม่ยังมึงไม่มีมึงหุบปากไปซะ ดีปาดคอปาดคอเอ้ยปาดคออ่ะปาดคอไป ปาดคอไปเอาดิ เอาดิเอ้ยโอ้ยโคตรกระจอกเลยวะ โอ้โหมันไม่มีแต่มันไปดูถูกสายฟรีอ่ะเอาแล้วผมไปรับเพื่อนใครวะเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันไป มันมีคนขอเป็นเพื่อนมาแล้วผมกดผิดไปรับอ่ะต้องกรีดนะอะไรอ่ะอะไรอ่ะกลัวหนามอะไรของมันวะหลอนอะไรอ่ะ หลอนอะไรก่อนนี่จัดไปเฟี้ยวๆครับทุกคน ดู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 เอาดิดูเอ๊ะพิมพ์ไปอีกดอกนะครับทุกคน อ่ะจัดไปหลอนอะไรก่อนครับหลอนอะไร ไปละเอาก็ไปดิอ่ะไปดิไปดิ อีไฟนะฮะ อยากชอบอ้าวมันออกไปแล้วครับทุกคนโอ้ยอย่างหลอนอะ กูอยากชอบเลยแม่ แค่แบบเดินไปจีบอะมาบอกว่าผมกาก สภาพมันนอ มันดูทรงไม่น่ามีอะไรนะท่าปืนสักท่าเนี่ยทรงเนี้ยสภาพอย่างฮาครับทุกคนดีนะคลิปนี้ผมเอาแค่แบบพวกท่าสายฟรีมา มันจะได้แบบดูเป็นสายฟรีหน่อยนะเนี่ยเราก็เลยมาเจอแบบสภาพแบบอีตัวเมื่อกี้นะครับทุกคน เอ้ยท้อเลยครับผมไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนมีแค่แบบ คนอื่นๆนะก็มามุงผมอยู่นะก็ไม่รู้ต้องการอะไรเหมือนกันงงจัดเลยมุงกันใหญ่เลยไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน โอเคครับผมมาอยู่ในย่านคนชิลกันอีกครั้งนะครับทุกคนห้องนี้คนน้อยอ่ะเอ้ยมันน้อยหรือเยอะวะไม่รู้ว่ะทุกคน อะไรเนี่ยอุ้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 ยคุณเอ้ยอะไรอ่ะคุณอะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ มันปาดคอคนอื่นไว้เดี๋ยวนะเอ้าอีดอกนี่เดี๋ยว มึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนเฮ้ย หนีทำไม อีดกนะฮะ ดีทำไมอีดก เฮ้ย เอ้ยมันจำผมได้มันจำผมได้อุ้ยเอ้ยพิมพ์ต่อหนีทำไมอ่ะ อีจอนนี่จัดไปเอ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เฮ้ยมัน เอ้ยเดี๋ยวนะผมลืมดู IG มันเหมือนกันเว้ยอะไรเนี่ย IG 0_0bxxx แหวะเอ้ยแหวะอะไรเฮ้ยเอ้ยพิมพ์ไปดิกูอ่ะ เหม็นมึงจนจัดนี่จัดไปกลัวเหม็นมึงจนจัดเอ้ยทุกคนเราปักธงไปเลยดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่หนึ่งดอก <laughs> นั่นแน่นั่นแน่ <laughs> โอ้ยปาดคอปาดคอเฮ้ยพิมพ์ต่อครับผม ว้ายไม่มี กระจอกจัดนี่จัดไป อุ้ยร้องไอดีเช่าด้วยเอ้ยร้องไอดีเช่าร้องไอดีเช่าวะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะผมพิมพ์ด่ามันต่อครับทุกคนขออนุญาตด่ารัวๆเลยนะฮะอีเนี่ยมันดูถูกสายฟรีเว้ยเอ้ยมันดูถูกสายฟรีมันต้องโดนผมจัดเว้ยอีเนี่ยเอ้ยปาดคอเอ้าใครมันปาเนี่ยกำลังจะปาดคออีนี่เลย ปาดคอไปปาดคอไป เช่ากี่บาทอะอุ๊ย ไม่มีก็ร้องไปดิ ไม่มีก็ร้องไปดิ เฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวเราพิมพ์ต่อครับทุกคน ขออนุญาตด่าแรงๆหน่อยนะคลิปนี้ กระจอกก็ร้องไปดิเอาดิกระจอกก็ร้องไปดิครับ โอ้สภาพมันน่าอีเนี่ย มันด่าแบบมันดูถูกสายฟรีจัดแล้วเมื่อกี้ไปปาดคอชาวบ้านเขาด้วยนะ ผมเห็นนะตอนผมเข้ามามันวิ่งไปปาดคอคนนู้นคนนี้เขานะฮะทุกคน สภาพจัดเลยอะ เฮ้ยพิมพ์ไปดิ ไปตาย ซะไปนี่จัดไปครับผม อ่ะเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้ามาต่อเอ้ยเฟี้ยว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 วิดอกจันขึ้นยับเลยมันด่าอะไรผมวะ เฮ้ยมันด่าอะไรผมวะดอกจันขึ้นยับเลยนี่ขออนุญาตแอคเอ้ยนี่โยโยโหดูดอกจันครับทุกคนมันด่าอะไรผมวะ อ่ะหมุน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 ขำขำหน่อยขำหน่อยเอ้ยขำหน่อยเอ้ยกากมันด่าผมกากทั้งที่มันไม่มีอะไรแบบผมสักอย่างเว้ยทุกคน มันด่าผมกากเฉย โอ้โหสภาพ จัดฮะบอกเลยเอ้ยเดี๋ยวเราพิมพ์ด่ามันต่อนะครับ อี กระจอกนี่จัดไปครับทุกคนอีกระจอกยังไงอะฮะยังไงอะน้อง ดูดิมันจะพิมพ์ละ กลัวหน้ามึงอุบะโอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวเราพิมพ์ต่อครับทุกคน หน้ามึงอุ กว่าอีกนี่จัดไปเฟี้ยวเฮ้ยอะไรแปลงร่างอะไรเลยนะเฮ้ยแปลงร่างอะไรก่อนเฮ้ยมันยังตามมาอีกโอ้ยกูละเครียดนี่ปักไป พิมพ์ไปดิ ไม่มี ก็ไปตายซะนี่ ตึงๆแรงๆ ถามถงอะไรของมันว่ามันพิมพ์อะไรผมอ่านไม่เข้าใจมันคนไทยปะเนี่ย นี่จัดไป มันพิมพ์อะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะมันคนไทยปะวะเนี่ยงงพิมพ์อย่างหลอนเลย เช่าโอ้เช่าก็ร้องว่าซะร้องเช่าอ่ะ เอ้ยอะไรก็เดี๋ยวพิมพ์ไป ไม่มีก็ร้องไปดิไม่มีก็ร้องไปดิไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่า เช่าแล้วแอคใหญ่ร้องจัดไอ้พวกไม่มีมันร้องมันชอบร้องเช่าเว้ยทุกคนจริงต่อให้กูเช่าเนี่ยกูก็มีปัญญาเช่านะเว้ยไม่ได้เป็นร้องเหมือนมึงแล้วกันไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้เจอสาวแบบ สาวขี้ร้องนะฮะสาวเฮ้ยตามเอ้ยพิมพ์เดี๋ยวก่อนออกพิมพ์ไปดิ ตามหาพ่อมึงเหรอนี่จัดไปเฟี้ยวๆไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาทำแบบห้องแรกกันดีกว่าครับผมบอกเลยว่าฮาจริงในห้องแรกน่ะแต่ไอห้องที่2กับห้องที่3นี่ไม่ไหววะโดนยับเลยกูเศร้าวะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้คนน้อยตรงนี้คนน้อยตรงกลางนี่ตรงกลางตรงกลางนี่ตรงกลางหนึ่งทีนี่ไอ้เดินเดินเดินปักแล้วเดินปักแล้วเดินปักให้มันหายไปปักแล้วหายปักแล้วหายนี่ปักแล้วหายปักแล้วหาย <laughs> ปักแล้วหายนี่ปักแล้วหาย แดบแดบแดบกูแดบกูแดบกูแดบเอาดิกูแดบดิโยโย ขอท่านี้หน่อยเดี๋ยวขอท่านี้หน่อยเดี๋ยวจะมีคนพิมพ์ด่ากูไหมจะมีคนพิมพ์ว่าผมไหม ปักปักปัก อ้าวไอ้เหี้ย ติดพื้นเฉยเลยว่ะดอกเนี้ย เอ้ยกูท้อว่ะ มันดันไปติดพื้นอะทุกคน โอ้ยท้อว่ะ กูท้อว่ะโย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  เศร้าเลย โอ้ยไม่น่าติดพื้นเลยลูกพ่อกำลังแบบจะได้บันเทิงอยู่แล้วเจงบอกเลยจะได้บันเทิงอยู่แล้วนี่มันจะมีใครแบบ พิมพ์ไหมว่าแบบ ไม่เติมแต่มีเฉยเหมือนห้องแรกไหม จะมีใครพิมพ์ไหม มันเงียบๆไว้ห้องนี้มันเงียบๆไว้นี่เอ้ยลองปักธงใหม่ดิ นี่เอาดิไปธงใหม่ไม่ติดพื้นไว้ธงใหม่ไม่ติดพื้นธงใหม่ไม่ติดพื้น นี่ <laughs> โยโยนี่ตบเข้าไปตบเข้าไป โอ้ยห้องนี้มันเงียบเว้ยทุกคนไม่มีใครร้องเลยเว้ยเซ็ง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 ไม่มีอะไรให้ทำไม่มีอะไรให้ทำเลยโอเคทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปนี้ก็โดนสาวด่าเหมือนเดิมนะเศร้าเลยคลิปนี้โดนหนักจัดอยู่นะสาวแม่งโดน2ห้องเลยไงประเด็นน่ะอย่างเซ็งว่ะทุกคนคลิปเนี้ยแต่ก็ฮาดีนะไอ้ทางห้องแรกเลยไอ้ห้องเนี้ยจะรั่วว่ะ จะรั่วว่ะมันมีคนร้องโปรจริงๆเลยเว้ยจริงคือผมปิด VIP ปิดทุกอย่างหมดไงปิดแรงด้วยนะครับทุกคนมันก็เลย ไม่รู้ว่าผมเวลเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับผมก็แค่แบบแรงแดงใครก็ขึ้นได้อะทุกวันเนี้ยนะฮะโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นคลิปแนวไหนก็รอติดตามรอรับชมได้เลยส่วนคลิปนี้ไก่ปูครับผมรักทุกคนครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย